อ่ะสำหรับเบรกนี้นะคะจะไปพูดคุยนะคะกับทางนายกสมาคมผู้ประกอบธุรกิจถนนข้าวสารค่ะคุณสง่าเรืองวัฒนกุลนะคะเพราะว่าเห็นมีข่าวว่าเดี๋ยวจะมีการรวมตัวกันสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจคนกลางคืนเสนอนะคะไปที่รัฐบาลนะคะเพื่อที่จะขอเปิดผับบาร์คาราโอเกะแต่ว่าจะขอเริ่มทดลองก่อน1มิถุนายนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเต็มรูปแบบในประมาณสักกรกฎาคมนะคะ
ครับ
เดี๋ยวไปพูดคุยรายละเอียดนี้กันนะคะเพราะเห็นบอกว่าจะเอาข้อเสนอต่างๆนี้เนี่ยไปยื่นให้กับทางรัฐบาลด้วยตอนนี้คุณสง่าอยู่ในสายสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ
จุฬารัตน์คุณถวัลย์ครับ
ครับ
ค่ะ
ธุรกิจถนนข้าวสารเนี่ยในช่วงนี้น่าจะได้รับผลกระทบเยอะมากเลยใช่ไหม
ได้รับผลกระทบเต็มๆเลยต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าเดิมทีเนี่ยรายได้
ครับ
80% มาจากนักท่องเที่ยว
อ่าครับ
20% มาจากคนไทย
ฮะ
ในวันนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวยังกลับมาไม่ถึง 20% เลย
ครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นธุรกิจหลักๆที่รองรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะต่างชาติ 80%เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างฮะ
ก็ร้านอาหารนะครับโรงแรมแน่นอนโฮสเทลเกสต์เฮาส์
ครับ
นะครับแล้วก็สถานบันเทิงนะครับร้านแผงลอยนะครับที่ขายพวกของที่ระลึก
อ่า
นะฮะร้านของที่ระลึกต่างๆร้านนวดเท้า
ค่ะ
นวดแผนไทย นะฮะที่เราเห็นว่าทุกๆ walking street จะเห็นประมาณสัก 10-20 ร้านเลยทีเดียว
ครับ
นะครับร้านพวกนี้โดนกระทบทั้งหมดฮะส่วนใหญ่
ค่ะแต่พอคลายล็อกยกเลิกระบบ Test and Go เมื่อวันที่1พฤษภาคมช่วยได้มากน้อยขนาดไหนยังไงคะ
ตัวเลขบอกว่าต้องบอกว่าดีขึ้นนะครับแต่ก็ยังห่างไกลกับความเป็นจริง นะครับเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าวันนี้เนี่ยยุโรปก็มีปัญหา นะครับเรื่องของสงครามเรื่องของค่าครองชีพต่างๆที่มันสูงขึ้น นะครับแล้วก็ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงโลละของยุโรปนะครับซึ่ง ธรรมดาที่ช่วงไฮมันก็จะอยู่ที่ไตรมาส 4 ไตรมาส 1นะที่เขาหนีหนาวมา
อืม ครับ
นะครับวันนี้มันก็เริ่มเข้ามาช่วงโลมันก็นักท่องเที่ยวมันก็หายไปตาม season มัน นะครับแล้วก็อย่างที่ผมเรียนก็คือกับปัญหาเศรษฐกิจภาพรวมของยุโรปด้วย
อืม ค่ะ
ซึ่งข้าวสารเนี่ยหลักๆมันเป็นตลาดยุโรป
ค่ะ
ครับ
อย่างเรื่องสถานการณ์โควิดตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวอยากให้คุณสง่าสรุปเป็นทีละ step ทีละ step ให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจอย่างตอนนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดที่เรากำลัง เรียกได้ว่าผ่อนคลายในหลายๆเรื่อง ในส่วนของ ธุรกิจ กลางคืนตอนนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้างแล้วก็ที่เราจะไปเสนอเนี่ยคือยังไงคะ
ครับ ต้องวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าคาราโอเกะพวกคลับพวกนี้นี่เปิดไม่ได้เลย
อืม
นะครับก็ยังห้ามอยู่นะครับส่วนร้านอาหารนะครับขายเครื่องดื่มได้ถึงเที่ยงคืน
อืม
นะครับซึ่งขยับมา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายหลายร้านก็ปรับตัวเองนะครับจากเดิมเป็นคลับก็ทำเป็นร้านอาหารกึ่งผับ นะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะเปิดได้ถึงเที่ยงคืน
ค่ะ
นะครับโดยต้องมีใบเรื่องของตัวชาพลัส
อืม
นะครับทุกร้านต้องไป apply ต้องไปสมัครนะครับแล้วก็ มาตรการของสบค ต้องให้ได้ครบ นะครับมันถึงได้ชาพลัสมาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะอยู่ในบริบทว่าหนึ่งต้องมีชาพลัสต้องมี ต้องขายเครื่องดื่มได้ถึง5 ทุ่มนะครับแล้วต้องเป็นเรื่องของสถาน เรื่องของสถานเป็นร้านอาหารไม่ใช่สถานบันเทิง นะครับแล้วก็ถ้าห้องแอร์ก็ต้อง 50% เรื่องของพื้นที่ถ้าเป็นพื้นที่เปิดก็ 75% ที่นั่งได้
อืม
อันนี้ยังเป็นข้อบังคับอยู่
ค่ะ
อืม
ก็คือทุกวันนี้เราทำแบบนี้แต่ว่าสิ่งที่มีข่าวออกมาว่าเราจะไปเสนอให้รัฐบาลเนี่ย คลายมากขึ้นเสนอให้มีการเปิดผับบาร์คาราโอเกะตรงนี้จะยังไงคะ
คือจริงๆมันจะมีหลักๆสามหัวข้อใหญ่ๆเลยอันนี้ทุกๆสมาคมก็เห็นรวมกันแล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งหลักๆก็คือหนึ่งไอ้ตัวพรกฉุกเฉิน อันนี้มันถึงเวลาที่จะต้องยกเลิกได้แล้ว นะครับเพราะว่าวันนี้มันไม่มีอะไรฉุกเฉินไปแล้วล่ะ นะครับแล้วก็มันควรยกเลิกตรงนี้เนื่องจากว่าถ้ามีพรกฉุกเฉินนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเดินทางมาประเทศไทยประเทศไหนก็ได้ที่มีพรกฉุกเฉินเนี่ยประกันส่วนใหญ่จะไม่รับประกัน
อ๋อครับ
นะครับเพราะว่ามันมีความเสี่ยงเขาถึงประกาศพรกฉุกเฉิน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะไม่เดินทางมา สองพรบในส่วนของโรคระบาด อันนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะยกเลิกได้แล้ว นะครับเพราะว่ามันไปสร้างปัญหาให้กับผู้ประกอบการ วันนี้เรามีมาตรฐานชาเรามีเรื่องข้อกำหนดเวลาระยะเวลา นะครับเรื่องขายเครื่องดื่มได้ถึงเที่ยงคืนเนี่ยไอ้พรบตัวนี้ก็ควรจะยกเลิกได้แล้ว นะครับข้อที่3ที่หลักๆใหญ่ๆนั่นก็คือเรื่องของการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อืม
วันนี้ เรากำลังบอกว่าเราเปิดประเทศไอ้ตัวพรบเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่มันมีมานานละ10กว่าปีแล้วที่คุณไม่สามารถซื้อเครื่องดื่มได้ตั้งแต่บ่าย 2ถึง5 โมงเย็น ซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยก็เข้าใจว่าเช้าๆเขาไปเที่ยว สถานที่เที่ยวต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามสถานที่บ่ายๆเขาอาจจะกลับมาเขาก็เหนื่อยอาบน้ำเสร็จอยากจะดื่ม ซึ่งมันเป็นชีวิตของเขา ตลาดยุโรปนะครับเขาก็จะดื่มเบียร์นั่งดื่มเบียร์นั่งจิบเบียร์กันอย่างเงี้ยไอ้ตัวพรบเนี้ยมันก็ทำให้ผู้ประกอบการเนี้ยทำอะไรลำบาก
อืม
ช่วงบ่าย 2ถึง5 โมงเย็นเนี่ยคุณไม่สามารถขายเครื่องดื่มได้โดยเฉพาะ ไม่ต้องเฉพาะก็เอาเป็นว่าโรงแรม นะฮะหรือว่าถนนท่องเที่ยวต่างๆที่มีนักท่องเที่ยว
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มีเสนอเข้าไปว่าไอ้นี้ต้อง รัฐบาลต้องกลับไปทบทวน นะครับเพราะเราต้องเข้าใจว่าวันนี้สมัยก่อนเนี่ยก่อนโควิดเนี่ยเรามีรายได้ของการท่องเที่ยวน่าจะประมาณ 3.3 ล้านล้าน
ค่ะ
3.3 ล้านล้านเนี่ย มันสร้างเท่ากับว่ามันมีรายได้ให้กับรัฐบาลประมาณ600,000 ล้านถ้าคิดภาษีนิติธรรมดา 20% นะ ถูกไหมฮะจากรายได้
อืมค่ะ
มันก็ประมาณ600,000 ล้าน600,000 ล้านใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย มันสร้างเม็ดเงินให้กับรัฐบาลได้มากถ้าเราผ่อนคลายเรื่องของมาตรการต่างๆลง
ครับ
นะครับกปกับในส่วนของ ยกเลิก ในส่วนของให้สถานบริการกลับมาเปิดกิจการได้ละเพราะมัน2 ปีกว่าละ มันจะ3 ปีละ นะครับผมว่าวันนี้ เรื่องของมาตรการโควิดเองเนี่ยของภาครัฐ ก็ทำมาในระดับหนึ่งแล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัคซีนโดส3โดส4นะครับแล้วก็เราตอนนี้
อืม
อัตราติดเชื้อก็น้อยลงนะครับการเสียชีวิตน้อยลงเริ่มที่จะลดลงแล้ว นะครับผมคิดว่ามันควรที่จะผ่อนคลายให้กับผู้ประกอบการกลุ่มนี้ได้แล้ว
ครับ
นะครับเพราะมันมีจำนวนค่อนข้างเยอะ
อืมแล้วตอนนี้เรามีการยื่นหนังสืออะไรเป็นทางการไปยังรัฐบาลหรือศบคอะไรยังไงบ้างไหมฮะ
อืม
ครับเนี่ยฮะวันจันทร์พรุ่งนี้ครับ 10 โมงเช้านู่นไปยื่นที่ทำเนียบครับ
อ๋อไปที่ทำเนียบรัฐบาลเลยนะฮะ
อืมจะไป ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับซึ่งก็จะมีสมาคมผู้ประกอบร้านอาหาร
อืม
สมาคมเครื่องดื่ม สมาคมภูเก็ตที่ภูเก็ต
ครับ
หลายๆสมาคมรวมตัว
อ๋อฮะฮะเพราะฉะนั้นผู้สื่อข่าวใครที่ฟังอยู่วันนี้ก็ไปทำข่าวพรุ่งนี้ได้นะ9
ค่ะ
โมงนะ
<laughs> ครับผม
เห็น
อืม
อย่างที่เราบอกว่าจะขอทดลอง วันที่1มิถุนายนนี้เฉพาะพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวเนี่ยคืออันนี้คือหมายถึงว่า ทั้งคาราโอเกะทั้งผับก็จะขอทดลองเปิดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับในแหล่งที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งภาครัฐเขาก็มีกำหนดอยู่แล้วใน
อืม
24 เขตถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ
นะครับ
คราวนี้คุณสง่ามีโมเดลที่จะนำเสนอไหมเพราะต่างประเทศเนี่ยที่เขาเปิดผับเปิดบาร์เนี่ยเขาก็เปิดได้มานานแล้วนะแต่ว่ามันเหมือนมี
ครับอันนี้ก็ คือ เขาเปิดได้มานานแล้วใช่ครับ
แต่มันมีโมเดลที่ทำให้เรียกว่ามีความมั่นใจในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาด
อืม อืม
คือผมมองว่าวันนี้อย่างที่ผมเรียนก็คือว่า ไอ้ตัวชาพลัสเนี่ยมันเป็นตัวครอบอยู่แล้วว่า
อ๋อครับ
พนักงานทุกคนต้องได้รับวัคซีน
อืม
ค่ะ
คุณ ผู้ประกอบการต้องตรวจ ATK ทุกๆ2 วัน 3 วัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นพนักงานต้องตรวจทุกๆ3 วัน แล้วก็มาตรการ distancing ก็มีอยู่ มาตรการเรื่องของเจลเรื่องของแอลกอฮอล์ทุกอย่างก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นมันมีมาตรการควบคุม ค่อนข้างชัดเจน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้มันเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าวันนี้ภาครัฐมันต้องบริหารในส่วนของเศรษฐกิจกับสาธารณสุขควบคู่กันไปให้ได้แล้ว
อืม ฮะ
เพราะว่าทุกที่เขาเริ่มขยับกันแล้ว
ครับ
แล้วก็ต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ประเทศไทยเท่านั้นที่ต้องการนักท่องเที่ยว
อืม
วันนี้ทุกประเทศต้องการนักท่องเที่ยวหมด
อืม
แล้วเราต้องเข้าใจว่าวันนี้ไม่ใช่เปิดปุ๊บแล้วทุกคนจะกลับมา อย่างที่ผมเรียนในแต่ละประเทศก็มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจของเขาเพราะเขาปิดประเทศไปนานเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
วันนี้จีนเนี่ยเป็น1 ใน 4ประมาณ10 กว่าล้านคนก่อนโควิดที่มาประเทศไทย ก็ยังไม่ใช่เขาก็ยังไม่ไฟเขียวให้ทุกคนออกมา ยุโรปมีเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นตัวเลขมันยังจะไม่กลับไปเท่าเดิมก่อนโควิด
อืม
นะครับมันจะใช้เวลาอย่างน้อยผมเชื่อว่าต้องมีสัก2 ปี
ครับ
กว่ามันจะกลับไปที่เดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องชิงเรื่องของการตลาดแบ่งเค้กมาก่อน
อืม
ครับ
ค่ะ
รีบทำก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเราทำหลังคนอื่นเขาก็เราก็จะเสียโอกาสตรงนี้ไป
อืม ฮะ
ค่ะ
นั่นแสดงว่าถ้าเกิดเราผ่อนปรนมาตรการต่างๆสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาเห็นข่าวนี้ปุ๊บเขาอาจจะตัดสินใจมาบ้านเราก่อนก่อนที่จะไปประเทศอื่น
ผมเชื่อมั่นมากเลยครับเพราะว่า
ฮะ
ผมเชื่อว่าประเทศไทยเรามีศักยภาพเรื่องของการท่องเที่ยวมาก
ครับ
ค่ะ
เรามีแหล่งท่องเที่ยวที่สมบูรณ์แล้วก็ผมว่าเรามีวัฒนธรรมเรามีคนไทยที่เป็นตัวดึงดูดเรื่องของการท่องเที่ยวเราถึงมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะแล้วเราถึงเป็นเมืองที่กรุงเทพก็เป็นเมือง1
อืม ค่ะ
ใน 10ที่เป็นเมืองที่น่าเที่ยว
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าเรารีบเปิดเนี่ยเราโอกาสเราได้สัดส่วนการตลาดเร็วกว่าคนอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นรายได้ของทั้งภาคประชากรแล้วก็ภาครัฐที่เราหมดภาษีไปเยอะมาก
อืม
อืมก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปยื่นแล้วก็รอให้ศบคเคาะออกมาว่าจะสามารถ
วันอังคาร
เปิดได้มากน้อยขนาดไหนแล้วก็จะเริ่มทดลอง1มิถุนายนถ้าสมมติไฟเขียวให้ทดลองได้แล้วจะไปเต็มรูปแบบกรกฎาถูกต้องไหมคะไทม์
อ๋อครับ
ใช่ครับก็ไปฟูเลยกันเพราะว่า
ไลน์
อืม
เรากรกฎาเราก็จะประกาศเป็นโรคท้องถิ่นละ
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็กลับมาไม่ต้องใส่หน้ากากกันละไม่ต้องใส่หน้ากากกันละเดิน
อืม
อ่า
สามารถเดินได้เหมือนต่างประเทศแล้ว
อืม
เพราะนั้นคุณสง่าถ้ามีโอกาสเจอนายกพรุ่งนี้ก็อ้างไปเลยนะว่าตอนที่วีซ่าเขาประเมินเรื่องของความน่าท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยโอ้เราติดอันดับโลกนะท่านก็บอกว่าชื่นชมมากเพราะฉะนั้นเราพร้อมอาแขนรับนักท่องเที่ยวระดับโลกแล้วเราจะผ่อนปรนมาตรการต่างๆให้กับนักท่องเที่ยว
ครับ ใช่ ครับถูกต้องครับ
ค่ะค่ะอีกหนึ่งเรื่องเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
การกำหนดพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวยามค่ำคืนด้วยเหรอคะเป้าหมายก็คือซอฟต์พาวเวอร์ผลักดันให้เป็นจุดหมายสำหรับนักท่องเที่ยวตรงนี้รายละเอียดเป็นยังไงคะ
คือจริงๆแล้วเราอยากให้ทำเป็นเรื่องของโซนคือเราเคยมีโซนนิ่งละ นะครับตั้งแต่สมัยท่านปุรชัยถ้าผมจำไม่ผิด นะครับวันนี้ผมเชื่อว่าการท่องเที่ยวมันไปทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวธรรมชาติท่องเที่ยว วัฒนธรรมนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ entertainment กลางคืน มันทุกอย่างมันสามารถขายได้หมด นะครับวันนี้เนี่ยถ้าเราสามารถที่จะจัดโซนนิ่งหรือจัดพื้นที่ที่ทุกคนสามารถเปิดได้ดึกนะครับโดยที่ เราสามารถควบคุมเรื่องของการตรวจเช็ค แอลกอฮอล์นะฮะอันนี้เพราะฉะนั้นคืออะไรที่มันทำได้ปุ๊บเนี่ยเราก็ไปสร้างมาตรการที่ควบคุมมัน
ครับ
นะครับเพื่อลดเรื่องของปัญหาต่างๆเนี่ย ผมเชื่อว่าเราสามารถทำได้นะครับวันนี้ผมเชื่อว่าบางครั้งภาครัฐ
อืม
จะห้ามอย่างเดียว ทุกอย่างง่ายที่สุดคือห้ามคุณห้ามทำนี่ห้ามทำนี่ห้ามทำนี่แต่มันไปกระทบกับผู้ประกอบการ
อืมครับ
เราอยากให้คุณดูว่าเฮ้ยคุณทำแล้วแล้วเราหาอะไรที่จะ
อืม
มาครอบคลุมมันมาควบคุม
ฮะ
อืม
มันถ้าว่าให้ธุรกิจก็ไปได้แล้ว
ครับ
ค่ะ
ทุกอย่างก็ปลอดภัยด้วย
อืม
อันนี้ผมเชื่อว่ามันเป็นวิธีทางที่ถูกต้อง
ค่ะ มีพื้นที่ในใจไหมคะสำหรับพื้นที่ที่บอกว่าเป็นเป้าหมายเป็นซอฟต์พาวเวอร์พื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวยามค่ำคืนเนี่ยค่ะ
ผมว่าวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโซนสุขุมวิทนะครับอาจจะเป็นบางซอยก็ได้นะครับทองหล่อเนี่ยผมก็เชื่อว่าทำได้นะครับซึ่งเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เป็นพรีเมียมนิดนึงถนนข้าวสารนะครับซึ่งอาจจะเป็น budget นิดนึงไม่ไปเปรียบเทียบกับทางสุขุมวิทไม่ได้อันนี้มันก็จะเป็น area ที่เป็นจุดต่างๆที่เป็นโซนนิ่งได้
ครับ
ผมเชื่อว่ามันมีหลายพื้นที่ที่ทางสมาคมต่างๆแต่ละพื้นที่ก็พยายามที่จะผลักดันอยากให้เป็นโซนนิ่งแล้วสามารถที่จะ
อืม
สร้างรายได้ให้กับประเทศได้ครับ
คือตอนนี้ก็ต้องเสียงผู้ประกอบการนะครับที่จะสะท้อนไปเพื่อให้รู้ว่าในเรื่องของการวางมาตรการอะไรต่างๆที่จะทำให้เศรษฐกิจมันเดินได้ในแต่ละสาขาอาชีพเนี่ย
อืม
มันรูปแบบเป็นยังไงนะฮะเพื่อที่
ค่ะ
ครับ
จะให้ทางรัฐบาลได้ช่วยตัดสินใจในเรื่องนี้ผมก็คิดว่าวันพรุ่งนี้น่าจะเป็นข่าวดีนะครับคุณสง่า
ขอบพระคุณมากครับ
<laughs> เดี๋ยวรอดูการประเมิน
เพราะเรา
เราก็อยากให้ขับเคลื่อน
สถานการณ์เรื่องของโควิดด้วย
เก็บตัวมานานเราเก็บตัวมานาน
ตอนนี้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาในพื้นที่ถนนข้าวสารเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์เลยฮะจาก80%ที่หายไปเนี่ย
ถ้าเปรียบเทียบกับก่อนโควิดก็ประมาณสัก 20%
อ๋อยังมีอยู่20%นะ
เท่านั้นเองใช่ครับ 20% นะอันนี้เราพูดถึงนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ
อืม ครับครับ
ครับผมครับผม
ได้ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะครับคุณสง่า
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีนะครับ
ผมสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจถนนข้าวสาร